เราต้องวางแผนดีๆ เราต้องมองว่าเงินที่เราได้เนี่ย เงินที่เราได้เนี่ยเราต้องเอาไปไปใช้อะไรบ้างที่เราต้อง ที่เราต้องที่มันมีเรื่องค่าใช้จ่าย ต้องวางแผนดีๆค่ะไม่ใช่ว่าโอ้มีเงินก้อนซื้อเลยซื้อซื้ออ่ะแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจำเป็นต้องต้องใช้เงินก้อนแล้วเราจะลำบากไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะขาดสภาพคล่องไม่ได้นะคะก็ต้องวางแผนให้ดี นี่เอ้ยตาแจ๋วว่ะไปไหนแล้วอ่ะ เอาน้ำรถเออไป แล้วล้อมรั้วด้วย นี่ปลูกไว้ มะละกอมะละแกะ มะละกอมะละแกะ สวยแน่ๆค่ะคุณตั้งใจปลูกบ้านด้วยสติ เดี๋ยวจะย้ายกระถางอันนี้กระถางนี้ไม่สวย เออ ไอ้มา เสร็จยัง โอเค ให้หลานเก็บขยะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาอะไรเดี๋ยวพาเดี๋ยวให้พี่ตะพาไปเซเว่นอ่ะ เดี๋ยวจ้างด้วยขนมหนึ่งถุงใหญ่ โอเคไหม เดี๋ยวจ้างด้วยขนมหนึ่งถุงใหญ่ นี่เป็นหลานคือคิดว่าเป็นหลานแพรรี่สบายเหรอ <laughs> เนี่ย ระวังดีๆระวังเลื่อน คิดว่าเป็นหลานแพรรี่สบายเหรอไม่ค่ะ <laughs> อยากได้ต้องเอาแรงมาแลกก่อน เดี๋ยวฟอร์ดตามมาค่ะเขาบอกเดี๋ยวเขาตามเขาจะมาอยู่ เขาเพิ่งหายไข้เขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม เก็บขยะเก็บอะไรเห็นปะเนี่ย แพรรี่วางแผนอนาคตด้วยความใช่พี่มันต้อง เราก็ต้องจัด step ความสำคัญอันอันตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด อ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้อง วางแผนก็คือบ้านบ้านมาอันดับหนึ่งเราต้องทำบ้านให้เสร็จยังไงก็ต้องเสร็จ เพราะอย่างน้อยเรามีบ้านอยู่แล้วไม่เป็นไรเงินเหลือน้อยเหลืออะไรไม่เป็นไรเรามีเรามีแรงมีกำลังอยู่ยังไงเราก็หาได้ถ้าเราขยันขายของยังไงเราก็เราก็ <laughs> นนมาแล้วไง เราขยันขายของยังไงเดี๋ยวเราก็หาได้แต่บ้านต้องเสร็จ รถสำคัญไหมสำคัญแต่ว่า step ระดับมันรองจากบ้านถามว่าทำไมซื้อรถทำไมถึงตัดสินใจซื้อซื้อเอาผาด ก็คือ แม่ล้วนๆเลย อืมที่ตัดสินใจซื้อนะคะที่วางแผนว่า เออทำไมจะซื้อรถอีกคันหนึ่งเพราะว่า
รถน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วแบบไม่ได้ยินเสียงยินอะไรด้วยนะมาน่ะเงียบกิ๊บ
ดูสิ
นั่นนะ
แรงไหมอ่ะ จะเสร็จแล้วเด่น
โอ้ยพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องโครงสร้างไม่ต้องกลัวตรวจเช็คตลอดแล้วก็เขามีอันนี้ตลอด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยเรื่องโครงสร้างบ้านดิฉันเนี่ยไม่ต้องกลัวเถอะไม่ต้องกลัว รู้ว่าเป็นห่วงแต่ไม่ต้องกลัวเลยว่าเรื่องบ้านน่ะ
ไม่ช่วยครับ
ระวังระวังเหยียบท่อเด้อเธอ ระวังท่อมันแตกเด้อ
เอาอันนี้พ่อไว้ทำอะไรอ่ะ
ท่อประปาเดี๋ยวเขาจะฝังใต้ดิน
อ๋อ
เขายังไม่ได้ฝังเดี๋ยวเขาจะฝัง เออใส่รองเท้าอันนี้นะ ใส่รองเท้าดีออเนาะ
อ๋อ
เออใส่รองเท้าดีออเนาะเลิศนะ เก๋นะ รองเท้าดีออคุ้นๆนะ
ก็ของผัวเอ้ยของแฟน
ของใครพูดใหม่
ของแฟน
ไม่เอาพูดใหม่ของใคร
ของแฟน
ไม่เอา
เอา
ของใคร
ของแฟน
ไม่ของแฟน
ของแฟน
ไม่ของอะไร
ของแฟน
ไม่เอาถอดเลยถ้าของแฟนถอดเลย
เอาทำไมล่ะ
ของใครพูดใหม่
ต้องเรียกว่าอะไรล่ะ เอ้ายังไม่จดทะเบียนเนาะให้เรียกอะไรล่ะ
ไม่คุยด้วยละ เขาบอกยังไม่จดทะเบียนเขาบอกยังไม่จดทะเบียน นี่เดี๋ยวจะไป ไหนเสร็จย่างไหนดูสิ
อะไรอ่ะ
ให้ตาปลูกต้นอันนี้
ทำไมพี่ตาส่งงานหนัก
ตาทั้งวันน่ะ
ตา ตา
มีคนบอกว่าเสาเข็มอย่าลืมตอกนะโอ้เจ๊ไปอยู่ไหนมาเนี่ย เจ๊ตื่นก่อนเถอะไป เจ๊ไปอยู่ไหนมาเจ๊ไม่ได้ดูตอนฉันอัปเดตเลยเหรอตอนเขาลงเสาเข็มตอกเสากันอะไรกันจนมาถึงจุดนี้แล้วเจ๊เอ้ยโอ้ยเหนื่อย เจ๊กระเทย
อุ้ยต้นออกใบเยอะมากเลยเนาะ
มา ตามมานี่
ราคาเขาตายกัน
อันนี้เอาถังนี้ เอาถังนี้มาเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้หน่อยเปลี่ยนกระถางเฟิร์นหน่อย
เอ้า รถรถรถนี้มันเติมน้ำมันเหรอ
เปลี่ยนกระถางเฟิร์น
มามันชาร์จแบต
ชาร์จแบตอย่างเดียว
มะละกอรอทำส้มตำ
โอ้ ไหนต้นมะม่วง
มะม่วงอยู่ล่างนู่น นู่นไง ไป นู่นมะม่วงอยู่นู่นริมเสานู่น
มีอะไรอีก
ต้องใช้ได้ค่ะอยู่กับดิฉัน ไอ้ตานี่คือทำทุกหน้าที่ต้องขับขับรถได้ เป็นคนสวนได้
ทั้งหน้าที่อ่ะทั้งวันอ่ะ
<laughs>
ตา
พอไหม
ทำไมทำกระโดกกระเดกงั้นนะ
อืม
ไอ้ทวางมันดีๆเดี๋ยวอันนี้เอาไปไว้นู่นเลย มา เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไปใส่ตรงนู้นจุดทิ้งขยะเลยไปถือไปถือนี้ไปทิ้งก่อน เออเออมันก็อย่าให้มันกระดกเอาอันนี้ลองหน่อยสิ
ลองแล้ว
อ๋อลองแล้วโอเค เออ ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
พอนะ
เอออ่ะ อันนี้ทิ้งอ่ะอันนี้ทิ้งดีๆ
เพราะว่านี่แหละปุ๋ย
เออรู้แล้วไว้นี่แต่ว่าวางมันให้ดีหน่อย จะได้ไม่สดลงอันนี้เอาไว้ที่เดิมมันตรงกลางสวยๆ นี่ โอเคแล้วอันนี้ลงอันนี้อันนี้เอามา โปรยเตียนวางตัวนี้ ให้มันอยู่ร่องกลางอ่ะสวยๆสามต้นนั่นน่ะ
แล้วก็ต้นนู้นเหรอ
ไหน ให้มันอยู่ตรงกลางสวยๆเด้อ วางตรงนี้วางตรงนี้สวยแม่เขาเอามาวางวางวางไว้แล้วมันไม่สวย ต้นไม้มันต้องจัดสวน ถ้ามันไม่จัดมันก็เอามาวางวางมันจะดูรกมากดูไม่สวย โอเค นี่ เออปิดทางตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องขึ้นเนอะขยับเฟิร์นมาอีกหน่อยมันติดกับต้นนั้นไป บ้านไม่ได้อลังการนะคะแค่ที่มันเยอะเฉยๆเออโอเคสวยอันนี้ไปอันนี้ไม่เอาต้นนี้ เอาไปทิ้งนะไป
ไหม เดี๋ยวมันก็โต
เอาไป ย้าย ต้องจ้างคนไว้รดน้ำต้นไม้ ที่จริงแม่เขารดได้เขาชอบรดน้ำต้นไม้เองได้อะไรได้ดิฉันก็ได้ มีค่ะยุงถ้าเป็นตอนตอนถ้าเป็นแบบแดดร่มแล้วก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แดดร่มเอานี้อันนี้อันนี้ลองมันสิ อันนี้ลอง อันนี้ลองไม่ให้หน้ามันกระดกเนี่ยมันปักเข้าไปในดินหมดแล้ว ระวังเด้อ ไม่ได้ตาย
มันต้องลองนะ
อืมปักเข้าไปในดินหมด
ฝนตก
ต้นทองกวาวสวยมากใช่ทุกคนที่ชอบสุดก็คือทองกวาว แต่เดี๋ยวต้องคอยตัดกิ่งเขาไม่ให้เขาละกันสองต้นนี้ ถ้าละกันแล้วไม่สวยละ เดี๋ยวพยายามดูให้เขาแบบอยู่ใครอยู่มันไม่ให้กิ่งเขาละกัน ไม่กิ่งสองต้นนี้เขาละกันมันจะสวย เดี๋ยวว่าคงมาค่ะแม่ทำกับข้าว หรืออาจจะไม่มาก็ไม่รู้ แม่ทำกับข้าวได้ปะ กระโดกกระเดกจังเลยเนาะ
อืม ต้องเอาอืมข้างนอก
ฮะ เอออ่ะ
นี่
เออ เมื่อกี้ ที่แรกมันแบบกระโดกกระเดกอะ ไม่สวยอะ
ดินไงมันเป็นดิน มันโดนฝนมันก็นี่ การกิ้งกือ
โอ้ยกูไม่กลัวหรอกไม่ใช่น้ำฝน น้ำฝนกลัวกิ้งกือ นี่จนนงจนนกมาทำรังหมดแล้วทุกคน เนี่ยมีรังนะ นกมีลงมีรังมาแล้ว นี่ค่ะบ้าน ตอนนี้กำลังสเต็ปบ้านกำลังอยู่ชั้นสองกำลังจะทำคานข้างบนและคานทำคานทำเสหลังคาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมุงหลังคาแล้วนุ่นอิฐแดงมาแล้วอิฐแดงมาแล้วค่ะ เขาเพิ่งแกะแบบเสาแล้วก็คงจะแบบสักสามสี่วันให้มัน บ่มเสาก่อนบ่มเสาเห็นไหมเขาพันไว้บ่มเสาแต่ว่าหน้านี้ดีก็คือแบบไอ้ฝนมันตกไง ฝนมันตกค่ะทุกคนมันก็เลยแบบโชคดีก็คือมันก็เลยเย็น มันก็เลยแบบดีมันก็เลยแน่นแล้วก็ อันนี้คานข้างล่างนี้รอยี่สิบแปดวันค่ะตอนนี้ได้กี่วันแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเขาก็จะเอาคาน ข้างล่างออกเขาก็จะรื้อออกหมดเนี่ยมานั่งเนี่ย เดี๋ยวก็รื้อออกหมดแล้วก็เขาจะทำบันไดละสเต็ปทำบันไดขึ้นทำแล้วก็ก่ออิฐละ ตอนนี้แค่รอสเต็ปเวลาเพราะว่า มันมีงานช่างบางอย่างที่มันทำเลยไม่ได้อะค่ะ ไปไหนหมดยังดูสิเอามา ไปเอาไปเก็บนี่เก็บนี่เก็บใบไม้ตรงนี้ลูกมา มาห่อตรงนี้
ครับยังไม่หมด
ต้องทำเป็น step step ไปในข้างล่างก็บรรยากาศดี ตั้งใจให้มันมีค่ะบ่อน้ำนี่คือตั้งใจเลยว่าต้องมีอยากมี ขุดเลยขุดไว้ก่อนเลย ทำบ้านแรกๆก็ขุดไว้เป็น step เลยแล้วมันก็ออกมาเป็นแบบที่คิดด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่สระว่ายน้ำเป็นบ่อน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไป เป็นสระอโนดาตค่ะ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ไอ้มะกลัว ฮอป ปุ๊บ มีเปล่าไม่มีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวตาช่วยน้องหน่อยสิ
ทำอะไรอะ
มีแต่ปลาครับ
อ่าถุง
อาถุงให้หน่อย จะไปทิ้ง
รักไหนอะ
ระวังทิ่มถุงมาดีทิ่มถุงขาดเช็ด
มันต้องไปทิ้งที่นู่นดิ
นั่นหรอ
เก็บมันเล็กๆ
มีถุงนึงนะเอามา
หึ ไม่เอาหรอกพอแล้ว
จะทำเดี๋ยวทำข้างหลังข้างหลังข้างข้างข้างหลังนี้จะมีศาลา ศาลาริมน้ำค่ะ จะเป็น step ที่หลังเลย
ที่กว่า
เดี๋ยวเก็บเงินแล้วก็จะทำศาลาริมน้ำ เอาไว้นั่งให้อาหารปลาบ้างนั่งชมนู่นชมนี่ไป สวยๆเป็นคล้ายๆแบบ
มาตัว
feel แบบบ้านสวนน่ะ แล้วก็จะเลี้ยงเป็ดแมนดารินที่คิดไว้นะคะเลี้ยงไม่เยอะสักสองตัวสามตัว สวยๆเก๋ๆไป ทำนู่นทำนี่
ค่ะครับพี่จ้าบอกเดี๋ยวมันก็ถลาย
ไหน เฮ้ยไม่ได้สิถลายยังไง เธอกลับไปก่อนเลย
พี่จ้ามาช่วยกันเก็บเลย
เออ
อ้าว
เดี๋ยวจะไหว้เทวดาก่อน
ไหน อ่าว่าเทวดา ทุกคนนางฟอร์ดมันบอกว่าต้นไม้ต้นนี้มีเทวดา นางบอกว่านางนางสัมผัสได้เนี่ยต้นนี้มีเทวดา
ใช่
เหรอมีลูกค้าเทวดาเหรอ จริงไหมเอาดีๆ
จริงๆเนี่ยเขาจะมาอยู่นี่แหละ
เก็บไปไหนมากันเอาขึ้นมานี่ไว้โคนต้นไม้
นี่ไม่ได้เชื่อไหมล่ะ
ก็ไม่รู้อะมองไม่เห็นอะ นางบอกมีลูกเทวดา
เอาเทวดาเขาเขาชอบอยู่ตกกับต้นไม้จริงๆเนี่ยขอพรได้เลย
ดีใช่ไหม เออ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  เออ
เดี๋ยวจะขอให้ดู
เอออ่ะขอละเนี่ยสายมูสายมู เอออ่ะสายขอเออขอไป
ทำพิธีเอาบวงสรวงแล้วเหรอ
โอ้ย ฉันเหนื่อย นู่นมาแล้ว ทุกคนครอบครัวอบอุ่นค่ะ ครอบครัวอบอุ่น
เฮ้ย เห่าทำไมเจ๊แพรรี่เป็นคน น่ารักเนาะ พ่อกับแม่
สี่สามเจ็ดศูนย์สอง
เฮียเจตี้
หากฉันเป็นคุณปู่ อยากมีเธอเป็นคุณยาย
ไม่ใช่ค่าค่าไปรษณีย์ ดิฉันไม่ได้ใบหวยสี่สามเจ็ดศูนย์สองเนี่ยคือค่าไปรษณีย์ ไม่ใช่ใบหวยมึงก็ต้องตื่นก่อน โอนค่าไปรษณีย์ค่าขนส่งเขาสี่หมื่นกว่าบาท โอ้ย พวกหล่อนนี่ก็ไม่ตื่นเขาทวงค่าไปตอนนี้ยังไม่ได้โอนให้เขาจ้า <laughs>
ใบหวยเขา
ก็คือเห็นเลขเห็นอะไรไม่ได้เลย
เออมีคนบอกเจ็ดศูนย์สองนะอาจารย์นางว่า
เอาออกจริงขึ้นมาดังเลยให้นะ
ไอ้ปุ้ยมาแล้วโว้ยจอมดื้อมาโว้ยวันนี้โว้ย นั่น
ขู่อย่างเดียวอ่ะ
ปุ้ยมันอย่างนี้แหละมันดุ
ดุเลย มันมีแรงกัดเขาขยันเห่า
คนอยากดูข้างบนไหมเดี๋ยวพาขึ้นไปดู ตามมึงไปสำรวจห้องน้ำให้กูหน่อยสิ เนี่ยกูจะฉี่ข้างในเท่านั้น ไม่มันมีตัวอะไรหรือเปล่าไปสำรวจให้อาจารย์หน่อย
งูสิงไง
จริงไม่กลัวเวลาเข้าห้องน้ำแบบนี้แบบระแวงนะ ไปไปไป ไปไปไป ทับหน้าเดี๋ยวส่งไอ้ตาไปเป็นทับหน้าก่อน มีต้นเงาะมีต้นเงาะอยู่สองต้นค่ะต้นใหญ่ต้นหนึ่งต้นเล็กต้นหนึ่ง มีต้นเงาะอยู่สองต้น นี่ไงคะคุณพี่ต้นเงาะ เนี่ยต้นเงาะ เนี่ยเนี่ยนี่ก็เงาะ นี่เงาะโรงเรียนคอนสารเนี่ย เงาะโรงเรียน นี่ต้นเงาะ ใช่ก็ดูห้องน้ำแบบนี้ห้องน้ำแบบเพิงอย่างเงี้ยแล้วฝนตกอย่างเงี้ยไม่รู้ตัวอะไรเข้าไปอยู่บ้าง สองต้นดินดีค่ะ งอกหมดเลย เฮ้ยตะ เข้าไปสำรวจ บกไอ้ตะบก มันจะไปเข้าห้องน้ำให้ไอ้ตาเอามะละกอลงแล้วไม่รู้มะละกอใครไม่รู้
มีไหม มีไหม
อีบ้า ไอ้โป้ยไอ้โป้ยสนุกแล้วไอ้โป้ย
เอ๊ะ
เงยอย่าไปทำมัน
อย่านั่นน้องขี่ขอมึงเนี่ยให้น้องขี่ก่อน เอามาฟอดกับ
มันก็ขับขี่แล้วมันเล่นไปอย่างนี้แหละ ทุกคนเดี๋ยวมา
พาเขาไปเข้าห้องน้ำ
อะไร
พาคนดูไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ก็จะตั้งกล้องไว้แถวนี้
ให้อาหารปลายัง
ให้ไปแล้ว
ไม่เคยให้ก็ไม่ได้ให้ตั้งหลายวันแล้วเนี่ย เก็บขยะ เก็บขยะยัง
ทุกคนอยู่ตรงนี้ก่อน